สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้ามืดนะครับ
ต่อสอง
มาดูตะกร้ออีกหนึ่งคู่นะครับ วันนี้ยังไม่กลับยังไม่เลิกนะครับ ตรงนี้เป็นทีมงานค่ายรวมใจนะครับ จืดและโน่นะครับ
2-2
ฝั่งนู้นคือ แมนและยาวสู้จริงร้ายมากนะครับ ข้ามสี่หัวสี่แปรนะครับ แต้มไปที่2-2ครับ
พร้อมนะครับส่ง
ยาวสู้จริงได้เสิร์ฟครับ ยาวยงมาครับ จืดเปิด โนยก2-2ครับ
พร้อมส่งครับ
โน่ได้เสิร์ฟครับ เปิดแต่ครับลูกนี้ครับยาวครับ
ได้แต้ม
ขึ้นนำเป็น3-2ครับ โน่และจืดนะครับ
3-2
3-2ครับ
ได้แต้ม
นำ4-2ครับ จืดและโน่ค่ายรวมใจครับ
พร้อมนะครับ4-2ดี
2-4ครับแมนได้เสิร์ฟครับ
2-4 4-2
4-2ครับ แมนเปิด ยกเข้ามา
ได้แต้มครับ
เป็นนำ5-2ครับ
5-2
5-2ครับ โน่ได้เสิร์ฟ เอาละครับไม่มีคนรับครับตรงนี้ครับ เป็นนำ6-2ครับ
มือแพ้เองจะเรียนด้วยครับ พร้อมนะครับเดี๋ยว กินน้ำก่อนครับ
สิกินรถถ้วยพุ่นมื้อนี่น่ะ มันแซ่บเนาะ
เปลี่ยนเลยใช่ไหม
ได้ข้ามหัวแปรกับป่าแล้วเนี่ย เปิดตัว
ปลายังไม่ได้จักเกมมื้อนี่
ปีนครับปีน
ยัง
ปีนครับ
สงสัยจะ7 โมงเช้า8 โมงเช้าอยู่แล้วเจ้า
เด่นบ่เข้ากันเอาไหม เด่นขึ้นเล่นครับบักอุ้มมือนั่นนะ เด่นขึ้นแต่ตีแรกครับบักอุ้มมือนั่นครับบักคิมนะนี่ครับพอถึงบักคิมซ้ำ มือนั้นให้อุ้มคิมบุญ
พร้อมนะครับ6-2
6-2ครับ มีแต่สดๆ <laughs>
7-2
7-2ครับ มองดีครับยาวครับ
2-7
2-7ครับยาวสู้จริงได้เสิร์ฟครับ นี่เปิดหัว โดดหน่อย
ดี
เอาสี่ลองนี่สี่ลองนี่
โดดสูงไปก่อนมองว่าเป็นกระโดดสูงไปก่อน
สี่ลองสี่ลอง สี่ลอง200ดิ
3-7ครับ
3-7
เอาครับแล้วเป็น 4-7ครับ
เปลี่ยนแต้ม
นั่นล่ะใส่ลูกเหนียวเอาที่ละอย่างเขาไม่พื้น
4
ได้ออกมา
ต่อ 7
4-7ครับ โยงไปครับ จุดเปิด ทำไมไม่แปล
สี่ลองสี่ลอง
ครับ7-4ครับโน่ได้เสิร์ฟครับ
พร้อมนะครับ7-4
แมนเปิด เดี๋ยวเข้าไป
โอเค
มันบ่หนักเท่าทออุ้มคิมใส่คุณ
8-4
8-4ครับ แมนเปิดหัว เดี๋ยวเข้าไป
ฮะ
ลาโดดสูงไว้ก่อนมันจึง
ดี
อย่างนั้นหัวอย่างเดียว
รับยาก
ให้พี่เอาหัวอย่างเดียวว้าย บ่ได้ดอก
4-8ครับ
4-8
ยาวได้เสิร์ฟครับ จุดเปิด
อุ้ยเดี๋ยวนี้สูงมาพอดีไฟฟ้าทำงานของเฮา
ฮะ ถึงมาแล้ว
เสียครับ
คิงว่ะ
ได้เตะแพ้ครับว่าเมื่อกี้
ลูกห่างเขามีแต่หยอดนะเธอนะ
โอ้ยแพ้ตะเต็ง
8-4
8-4 ครับโน่ได้เสิร์ฟครับ
ก็น่าได้แต่คู่ผู้อื่นนะ
แมนยกไปอีกทีครับ ถ้าเดือดโดดสูงไปก่อน
แม่ดอง
4-8
4-8 ครับแมนได้เสิร์ฟครับ
โอ้มันว่าจะเป็นนวดแล้ว
ตำรวจไปไหนแล้ววะ
เมื่อยแล้ว
เอาครับเสิร์ฟผ่ากลางไม่รับครับไล่มาเป็น5-8ครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับผมทุกคนครับเช้ามืดนะครับยังไม่เลิกกันนะครับ
นวดแล้วนี่เมื่อย โอ้โหร้านนวด
ยังเตะกันต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ
นวดเสียบกับข้ายังไงสิ
5-8
5-8ครับ
นวดน้ำมัน คลายเส้น
เปิดโน่นไหลมาห่างครับ
อ้อลูกออกว่ะ เต้งเจ้าหรือวะ
8-5
8-5ครับ แม่ไหลเข้าไปครับ นั่นแหละ
เอาสามลองนี่สามลองนี่
เปลี่ยนทรงครับ
5-8ครับแมนได้เสิร์ฟครับ
5-8
เอาไหลซ้ายห่างครับยอด เดี๋ยวลากเองครับ เอาล้นมาครับ ยกสายครับ แก้ไขครับเปิด
ลูกของบุหลาน
ลงมาครับ
ดี
ยกสายทำไมไม่ไขว้ไปเลยล่ะ เลข
8-5
8-5ครับ ยาวเปิดครับ นี่แมนไหล
ไกลแล้วไกลแล้ว
ดีครับ
ตื้อไว้เอาลูกเหนียวตื้อไว้ลูกเหนียวตื้อไว้ สวัสดีนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับผม ฝั่งนี้เป็นแมนและยาวสู้จริงไล่มากนะครับฝั่งนู้นเป็นทีมงานค่ายรวมใจครับโน่และจืดนะครับ
เอาสองร้อยสองร้อยดิ
5-8
5-8ครับยาวได้เสิร์ฟครับ
ฮะ ลองร้อยหนึ่งเฮ้ย
ดี
ฮะ บอถามว่าผู้ใดที่เล่นฝั่งใดเสร็จแล้ว
แน่แน่แน่ แน่คันที่เสิร์ฟมันสิมาเสิร์ฟใส่หัวมาเสิร์ฟตรงเลยว่าเขาเปิดหัวพอดี
พร้อมนะครับ8-5
8-5ครับ ยาวเปิดครับ
ว่าจะแบ่งเงินในใจจะดอก
เนี่ยยกเข้าไป
เฮ้ย
ดี
ไม่โดนครับขึ้นนำไป9-5ครับ
แล้วว่าสี่แต้มละ
9-5
9-5ครับ
เฮ้ย
ได้แต้ม
ขึ้นนำเป็น10-5ครับ
ฮะ
โนและจืดครับ
ว่าเมื่อกี้ได้ยินผู้ใดต่อว่า
5-10
ไกลแล้วไกลแล้ว
ดี
ตามอยู่5-10ครับแมนและยาวสู้จริงไร้มากครับผม
สู้จริงร้ายมาก
5-10
5-10ครับ นี่ล่ะต้องเสิร์ฟตรงๆสิ
ดี
ไอ้เสียกันแม่โอ้ย
เวลา เสิร์ฟสิลาเปิดหัวเขาเปิดหัวพอออกกับเสิร์ฟทั้งขางมันยังบิน10-5ครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ยังไม่ได้ขานครับ
กินเยอะเบียร์
ฮะ กินเนี่ยแก้วหนึ่ง
กินน้ำซื้อ
กินอะไร
10-5ครับโน่ได้เสิร์ฟครับ
5-10
มาเมื่อไหร่กันเสีย
เปิด ลากเองครับ
ที่ได้แล้วก็เสีย แต้มเพื่อน
เก็บเกี่ยวครับ
ดี
ฮะ
เกมเดียวนะครับ
โอ้ยจะเจี๊ยได้เนาะเบิ่งแย่งกันด้วย
11-5
เรียนอยู่ไปเรียนน่ะคนผู้นั้นน่ะ แล้วก็แพ้ทุกแพ้เรียนน่ะ
ของบริเวณยัง
มันก็ได้ดอกเบี้ยวอยู่ได้กัน ตัวมานอนพี่นอนลงสี่ดวงคนไห้
ดี
รถมาแล้ว
มันค่าย
กูเห็นแต่กูขั้นเขียวแล้วกู
กดเลยแก้ว
มันดึงคอซื้อ
กระเมน เนี่ยตัวนั่งที่นี่นั่งที่เนาะเอานี่ให้ดวงคน
5-11
มัน
5-11ครับ
เอาลงเองมันก็เดียว
เงี้ยบ่
แม่ตัวนางเบิ้ง
แต่เฮ็ดบ่เป็นเด้
S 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 S
ก็กดมา เก่าตัวกดเก่านี่แหละ
S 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 S
กดเก่าแต่ให้เดียว นั่งคนยอดเอา
เฮ็ดแบบใดล่ะ
6-11ครับ
เอาเลยเขานี่ตัวกดมาเก่าตัวนี้มากด
นั่งยังสิบ่
เออนั่นแหละให้ดวงกดนี่ให้บัดนี้ กดไปดูมันได้ค่ายของมันเอง มันไล่ค่ายเอง เขามีแห้งยาวเลยบอกมันเบาเลยดิเขาบอก
พร้อมนะครับ6-11
6-11ครับ ครับได้มาอีกหนึ่งแต้มครับ7-11พาไปดู
เดี๋
ยว ชนะกาวฉีด800
แค่มาฐานีนะครับเซเว่นอีเลฟเว่น ส่งครับ
งาน
เฮ้ย ตกใจหมดเว้ย
11-7
11-7ครับ
เปลี่ยนส่งครับ
เสียบดีแล้วเขาบ่รับเลยลงหันน่ะมันออกซื่อ
7-11
7-11ครับ
อยู่นะอยู่นะ
นั่นละเลี่ยมนั่นบ่รับ
เฮ้ยสี่รองสี่รองร้อยเดียว
8-11ครับ
แต้มอะไรวะ
ดอกพ้นเห็นว่า200
8
สี่เอาไปร้อยเดียว
8-11ครับ เกี่ยวแล้วห่างแล้ว เอาครับลากเองครับ เอา ไล่มาเป็น 9-11เงาครับเงาเงาลากมันลากได้กัน
เอาสามลองร้อยดิ สองต่อให้เรา200
พาไปเลยนะไม่พาไปเลยนะไม่หนีนะ
ได้มาแต้มนี้ไม่มีราคาเลย
นะ เฮ้ยเปล่า
9-11
9-11ครับ เปิดครับ เอาห่างแล้วครับ เอาติดเกี่ยวครับ งานยกสวยครับ โอ้โหครับ เอาติดเกี่ยวครับ ครับไล่มาเป็น10-11แล้วครับนี่ครับ พยายามเยี่ยมผลไปก่อนเลย เอาครับไล่ตีมาเป็น10-11นะครับ
เอาทางไหนต่อนะ
แต้มอาถรรพ์นะครับเซเว่นอีเลฟเว่นนี่ครับ
นักกีฬา
เอาสามสองลองดิ
10-11
10-11ครับ นั่นครับไม่ได้ครับ โอ้โห
เอามือเติมดิมือเติมดิ มือเติมมือเติม
เกี่ยวนะซื้อลูกเกี่ยวนะ
แล้วฉีด800แล้วเก่านะ
แต้มครับ
มือเติมมือเติม
นะครับ
เกี่ยวนะเขาหมงไม่กินเรานะกินจ่อเขาไม่กินเขาไม่ได้ใช่หมงปากเขาสะบัดเฉย
มือเติมมือเติม200
ลูกเดียวนะครับ
11-11ครับ
11
เอาเปิด
ดี
ยาว ไปนู่นดิ เสือไป
เฮ้ยสองรองสองรองสองรอง
พร้อมนะครับ
สองรองร้อยเดียว
11
11-11ครับโน่ได้เสิร์ฟครับ โอ้โหครับมองดีครับตรงนี้ครับ อย่างนี้นะผ่ากลาง
เอาเบอร์เทิบนี่เบอร์เทิบจักร้อยเลยดิ
ครับ ผ่ากลางนะมันไปทั้งบักจืดหลายๆ ไปให้มันไปทั้งบักจืดหลายๆ ให้มันไปทั้งเสียเหลืองหลายๆ กีฬาไปทั้งเสียเหลืองหลายๆ
นักกีฬาพร้อมนะครับ
11-11ครับ
11 ต่อ 11ดี
อะไร ทำไมไม่ไปนู้นเยอะๆ แล้วก็เขากักกันไว้กลางนะครับไปเสียเหลืองหลายๆ เอาครับ11-11นะครับ
พร้อมนะครับ
เอาครับมามันท้ายเกมนะครับ
11 ต่อ 11
เช้าแล้วยังมันอยู่นะครับแต่ก็เราครับ
เกมเลยร้อย
โอ้โหนี่ครับแมนเกือบไม่รับแล้วครับ
เฮ้ยหยอดที่หนัง
เอาครับหยอดดีครับ
เปลี่ยนทรงครับ
ไปทางเสียเหลืองหลายๆเย้า
เอา800ต่อเก้าเลยชนะน่ะ
ไปทางเสียเหลืองหลายๆ
พร้อมนะครับ11 ต่อ 11
นะครับ 11-11 ครับ
ลุยหลังก็ได้
นี่ครับเปิดครับ
เอาถอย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 
พร้อมครับ
เก็บรอยนึงเก็บรอยนึงนี่
พร้อมนะครับ 11
11-11 ครับ
11
ยาวเปิดครับ ไหลครับ เปิด หน่อยยก
เกม
ครับต้านไม่ไหวนะครับ โอ้โหครับ มาส่งเขาครับ ตามมาทันนะครับ11-11ครับ
เสิร์ฟง่ายผม เสิร์ฟหัวเขา ต้องโรยหลังให้มันเรียนรับลูก
นะครับเดี๋ยว เหลี่ยมแก้เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูทาง ตะกร้อนักสู้นะครับ